ยังเห็นรถตำรวจนะครับ เปิด ไฟสัญญาณฉุกเฉินนะครับ เนื่องจากจุดเมื่อกี้นะครับเพิ่งมีเหตุ ขบวนรถด่วน 86 นะครับ ชนคนเดินเท้า ก็เพิ่งจัดการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตเสร็จนะครับ ขอแสดงความเสียใจเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำเตือนว่าเขตทางรถไฟและไปเขต การเดินรถนะครับที่ ไม่ควรใช้เป็นเส้นทาง สัญจรของคนสัตว์นะครับ แล้วก็รถ อาจจะเกิดเหตุอันตรายได้นะครับ อย่างจุดนี้นะครับก็มีสะพาน ยกเลิกไปใช้แล้วก็ ไม่ควรเข้ามาในเขตการเดินรถนะครับ